เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นอะไรลูลูเอ้ยเชี่ยลูลูโดนแย่งว่ะกำเนิดทีโม่ที่ตาหน้าแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ตาสุดท้ายนะคุณ จะขึ้นแล้ว อย่าได้ไหม
<laughs> เอาอะไรเดีย
วัวอะไรพี่ ไอพี่ skin นั้นพี่ซื้อปะที่แม่งให้นมหมาเอ้ยให้นมแมวหรือตัวอะไรวะ
อ๋อมันแจกฟรี
คนน่ารำคาญเลยเชีย ตัว support เนี่ย
อืม
ผมมึงเจอกู รอพี่กูห้าก่อนพี่กูชนมึงกระเด็นกับสิงธัญญาแน่นะ
<laughs>
กลางกลาง ไม่หาไม่หากลางไม่หากลาง ผมเสียวกลางไม่หาว่ะ
เอาซับมันก่อนปะล่ะ
ผมเข้าซับพี่เข้า carry อะเราต้องเลือกสักตัว จะได้ลง damage ตัวเดียวเลยผมว่าได้อยู่นะ
ซับก่อน
ถ้าพี่เออถ้าพี่จะเอาพี่ก็บอกผมนะ แล้วก็จังหวะพร้อมๆกันอะผมว่าแม่งน่าจะโอเคว่ะ
อืม มันกลับไปกิน
เชี่ยเชี่ยมันปิดป่าเราปะน่ะมันปิดป่าเราปะน่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคพี่
ได้
ปิดได้ปะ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  โอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Oh, fuck you, fuck you, fuck you, fuck.
อุ้ย พุ่งผิดทาง
อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้
โอ้
ย เหี้ย
ตายด้วยเลยไม่น่าขึ้นบนน้ำเลย
กายโชว์ช่อง
จอน ผมมีตลกขึ้นเยอะแม่งเงินนำผมไปพันหนึ่งโอ้ยเหี้ยข้างบนโดนกดวะ ไม่ได้ล็อกเป้าใช่ไหมเมื่อกี้คือกะกดแล้วแบบไอ้นี่เลยเหรอ
อืม ไม่ก็ลากแล้ว แต่ลากไปโดนป้อม
เฮ้ยป่าเราได้อยู่พี่ป่าเราได้อยู่ป่าเราได้อยู่ป่าเงินเท่าไหร่ได้เหี้ยสามพันสามสวย
โอเคสวย ห้าไปสอง
ไม่บวกนะไม่บวกนะเงินเราน้อยกว่า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นก็ได้
power up มาแล้ว
เดี๋ยว late game ผมว่ามันน่าจะโหดกว่ามันอยู่อะ เหมือนมันจะบวกว่ะ
Now I'm angry.
เอาเลยครับ เอามัน โอเค มันจะโดดพอดีเมื่อกี้สวย เอาคืน มาดิครับ
ตัดเอ้ยดูดูทีมกู
<laughs>
I know the way.
แกหน้าหน่อยย่าเดี๋ยวฮาเกิน
เออ หาเกิน สวย
สวยสวยขอบใจมากเพื่อน
ขอบใจ พี่เลือดน้อย
กลัวไม่มากลัวเอ้ยปิดปิดปะ
โอ้โหเฮีย
ขอพี่เลือดน้อยถอยถอยก่อนไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยแปดสี่ว่ะพี่เราได้มังกรด้วยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
เออ ได้อยู่
เฮ้ยข้างบนข้างบนไม่หาข้างบนไม่หาขอขอค่าขอค่าไม่หาขอค่าเอาไม่หา
<laughs> โอ้โหได้อยู่ ไล่กันไปคนละตัว
ไอ้เหี้ยตายพัน เชี่ยแม่งจับกระรอกอย่างเดียวเลย
อุ้ยแม่งเอ้ย สโลพี่สโลพี่สโลได้ปะ ไหววะ
เชี่ยแม่ง กระโดดพี่กระโดดไม่เอาไม่เอา
อ้า
โอ้ย
เย้ยหิวเกิน
คุณจอนคุณเนี่ยนะ
พลาดอีกแล้วอ่ะ
เปลือง skill สัตว์
จุดประสงค์มันน่าจะ
ตบหน้าให้หรอก สามพี่มันสามนะระวัง
เออ
บอกว่าระวังนะคุณเข้าทันที
นี่ไงนี่ไงถอยแล้ว ทำอะไรได้แล้ว
ตีอะไรตีกินทันไปเลยอะไรนะ สามตัว ป้อมแม่งเลือดไม่ค่อยลดเลยพี่ เชื่อมังกรแม่งมาโซนก่อนถ้ามังกรแม่งไม่มานะได้นะ
อืม
ผมโดนผมโดน
เฮ้ย พี่ไม่มีพุ่งสามสามวิ เออ โชว์โอเคสวยทุบ เออ เฮียใจมึงได้ว่ะ
รู้สึกว่าผมเอาใส่รูนตีป้อมแรงมันรู้สึกตีไม่ค่อยแรงเลยหรือว่ามันยังไม่ได้ออกของวะ ถอยเลย บอกถอยคุณ
จ้า เออนี่ไงเดินขู่จะเป็นอะไรไปแล้ว
จ๋าเห็นพี่แตกฟรีมันสองรอบแล้วนะคุณ
ตรงบนโดนไถวะดาเลียสน่าจะ เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้โหเฮีย
อ้าวโดนฆ่าบ่
ไม่ไม่ผมผมจะฆ่าผมได้ carry มันอะแต่ซับมันได้ เฮีย mage แม่งทำอะไรได้บ้างวะนะ mage เอาดิ
เออ
เออ
ต้องไอพีแทง
ทำหน้าที่หน่อยเออขอร้อง
นั่นน่ะดิ
เชี่ยกลาง
โอ้โห
เยอะไปนะ เข้าปะ
ไอ้เหี้ยมันมีซับต้องเอาลูลูก่อนอะ
เยอะพี่เยอะ
โอเคโอ้ยเหนื่อยแล้ววะเหนื่อยแล้ววะ จัดเลยจ้า
โอ้โหโคตรแรง
ดาเลียสมา ข้างล่าง ไอ้พวกนั้นน่าจะกลับบ้าน
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
ดูทรงละ กูเองกูเอง ไอ้ป่านมา
โห
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่แทงให้ อือ อือ
จริงๆพี่ไม่เข้าเลยว่ะ ไว้ได้นะได้นะได้นะ
ยังไง ได้อะไรหมดแล้วมานาพี่ไม่มี โอ้โห
ผมยิงได้
โอ้โหไอสัตว์กูไม่มีมานากู อ่ะกูทุบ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 อ่าไอสัตว์มันได้เลือดจากกู
โอ้
กูน่าจะวิ่งหนีไปเลย โอ้
กูทุบกูทุบ
ทุบรอไงทุบรอ ดาเลียสมา
แตกแล้วแตก
โอเค
พี่พี่ไม่เอาไม่เอานะ
อือ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยไอ้เหี้ยนี่สัตว์
โอ้ ได้อยู่ ที่สโลมันว่ะ เออป่ามาเก็บงาน
สวยสวย
สวย
เฮ้ยแตกสามแตกสาม
เอา สวย
ตอบได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมังกร
ทุบพี่ทุบ
สวยพี่
อ่า
มังกรแตกสวยสวย
สวยสวยสวย
จบได้ปะ
จบได้จบได้
จบได้ปะจบได้ปะ ขึ้นแล้ว
ภูมิ
หรือว่าเรากลับก่อนเรากลับก่อนไหมกลับก่อนไหมหรือว่าให้โอกาสผมนะเพราะ
เออกลับไปเอาบาลอนมาล่ะจะบ้าหรือไงล่ะ คนเรียบร้อย จบ
คลิปแม่งก็มองมาแล้วแหละไอ้เหี้ยมึงไม่เข้ามาวะ ตัวสามแม่งมองอยู่แล้วแหละ รอแม่งรถเข้าต้องรถเข้าแม่งตีแรงกว่านี้อีก
มาแล้วจ้า เฮ้ยกลับไปอีกครั้งแพลตตินัมนี่แม่งเล่นดีว่ะสิบเอ็ดเท่าไหร่สองเหรอ สิบเก้าของ
จริงคุณจอนต้องตายหนึ่งอะเนี่ยมีมีพุ่งไปชนป้อมเล่นหนึ่งครั้งมี
เก็บงานดีอะ
เล่นอีกทีหนึ่ง
<laughs> จะมาหิวจะมาหิว